ใช่ตูมกินโคตรฮาจริง
มึงเอาที่คีบน้ำแข็งไป
ไอ้ตูมถ้ามึงไม่กินแบบไม่ฮาเลยจริงถ้ามึงกินแม่งลงยูทูบเลย
ขอเย็นกว่านี้
โอเค
ให้มันเย็นกว่านี้ป่ะ ถามว่ากินไหมกินแน่นอน
แกชอบอ่ะชอบอ่ะฮะ
แหมกินดินกินทรายตูมันยังกินเลยแต่อะไรแค่มันฝรั่งตก
เออกินลูกชิ้นตกพื้นเงี้ย
อยู่กระดิ่งกระซ้ายกูเนี่ยคนข้างล่าง
โอ้ยอีสัตว์แค่นี้บ้าง
พูดถึงดิ
เอื้องรักกูปะ
รักมาก
พูดถึงดินถึงพูดถึงดินถึงทรายแล้วคุณนึกถึงตอนที่มันมันจิกหัวมึงอะ
ไม่ติดว่ามึงเป็นผัวเก่าอีโบกว่ามึงเป็นผัวละจริงๆรัก
กูเมา
my heart อะ
โอ้โหนะสุดมากอะ
ลมหายใจอะ
คือยังไม่โคตรสุดอะ
ไปไหน
ปืนไหน
เฮ้ยมึงเขาจะเปลี่ยนกระทะให้เราหรืออะไรสักอย่าง
หัวหินน่ะเหรอ อีเหี้ย
ไปดึงหัวใคร
มึงกระชากหัวกูอย่างเงี้ยอีเอื้องปืดอย่างเงี้ย
อะไรเหรอ
เดินผ่านนี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
งงไม่ได้เป็นไงวะ
ได้ไหมอ่ะ
มัน
อ๋อนี่คือถ่านเหรอ
ใช่
เอ้าไม่ใช่
ไม่เราแต่เราเห็นเขาถือมามันเหมือนแบบ
อันนี้เป็นอัลคาไลน์หรือว่า ไม่ตลกด้วย
แรง
อ่า
อ่ะไม่ตลกเลยอ่ะ
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าตลกเยอะ
กำลังกำลังคิดอยู่ว่า จะตอบว่าไงดี
อ๋อเติมถ่านนี่เป็นอัลคาไลน์หรือว่าเป็นพานาโซนิก
แหม ถ้าเดี๋ยวบอกว่ามาเป็นลูกค้าไง
ใช่ชาร์จ
เห็นผู้หญิงหน่อยไม่ได้เลยนะแหลมมาเลย
อ่านเองเลยไหมเนี่ย
อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะ
นมนมนม นมเอาอีกแล้วเห็นผู้หญิงไม่ได้เลยรีบมา
หวานใช่ไหม
เอาผักกาดแก้วเพิ่มหน่อยเนาะ
เฮ้ยบัง ครับระวังนะเว้ย
ทำไมวะ
มาทำแม่
จะเอาผักผัก
บ้านเราเข้าใกล้บังไม่ได้ดิ
ผักกาดแก้ว
บังก็ต้องกลัวหมู
มึงเห็นอวบๆไม่ได้แล้วมึงอ่ะ
หนึ่งนะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะต้อง
ตลกตลอด กลัวไปยะสุดท้ายหรือเปล่า
ครับบอกให้กูเห็นไม่ได้เหมือนกันผู้ชายเนี่ย
ถ่ายวิดีโอเหรอ
โอ้ถ่ายวิดีโออยู่ตั้งนานไม่บอกเลยเหรออายว่ะ แต่ละอย่างที่ทำลงไป
ตอนนี้นะคะกำลังกล้องค่ะ over there Hi um
เชี่ยฝรั่ง
โมทาทามาปะเนี่ย
ฝรั่งมาว่ะ
Hi everyone my name is Pachana and now I'm doing um potato with uh, butter on the pan
เหี้ย
สำเนียงหาย
นี่มันออกช่องอะไรวะเนี่ย
and for the
เราทำงี้ดีกว่าอร่อยนะ
secret my secret recipe add um, some salt
เฮ้ยมึงกินเถอะพี่อาร์ตกูอายว่ะ
อ่ะ ขอเติมโค
อายมึงกินเถอะจริงๆเร็ว
See that? อ่ะยาเราไปกิน